วันศุกร์นี้เต็มไปด้วยการแข่งขันกีฬาที่น่าติดตาม และเรามีรายละเอียดสำหรับคุณในทุกเหรียญกีฬาที่คุณต้องการติดตามจากมวยไทยจนถึงกีฬาต่างประเทศที่สุดของสุด มวยไทย ศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี จะเป็นพิธีกรรมที่น่าตื่นเต้นมีการแข่งขันระหว่างนักมวยที่มีชื่อเสียงซึ่งประกอบไปด้วย เวียดอันโดพบเรียวฮิรายามะ การแข่งขันที่น่าติดตามระหว่างนักมวยที่มีทักษะสูง เออร์ดินบายาซอลมอนพบมาติเยอเกรโก การต่อสู้ระหว่างนักมวยที่มีแนวทางการต่อสู้แตกต่างกัน คิริวชีชิกพบโทมะคุโรดะ การแข่งขันที่น่าตื่นเต้นระหว่างนักมวยที่มีความสามารถสูง และอีกหลายคู่ที่น่าติดตาม แต่ที่นี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจ มีการแข่งขันระหว่างชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกับซามันดาคาซานอฟ ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่น่าสนใจเพราะมีความแตกต่างทางวัฒนธรรม กีฬาในประเทศ อเมริกันฟุตบอล เอ็น เอฟ แอล การแข่งขันฟุตบอลระหว่างนิวยอร์กเจ็ตกับนิวอิงแลนด์เพเทรียตที่ประเทศสหรัฐอเมริกา กีฬาต่างประเทศ สนุกเกอร์แชมเปี้ยนออฟแชมเปี้ยน การแข่งขันสนุกเกอร์ระดับโลกที่ประเทศอังกฤษ แบดมินตัน มาสเตอร์สเจแปน สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันแบดมินตันที่ประเทศญี่ปุ่น เทนนิส เอ ที พี ทัวร์ การแข่งขันเทนนิสระดับโลกที่ประเทศอิตาลี และอีกมากมาย มีกีฬาที่น่าสนใจจากทั่วโลกรอคุณอยู่ แต่ที่นี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจ กอล์ฟเจแปนทัวร์มิตซุยซูมิโตโมวีซ่าไทเฮโยมาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นการแข่งขันกอล์ฟที่น่าติดตามทั้งความสามารถของนักกอล์ฟและความงดงามของสถานที่ วันศุกร์นี้คุณจะติดตามกีฬาอะไร มีความคิดเห็นเกี่ยวกับการแข่งขันที่คุณรอคอยอยู่ไหม อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในการแข่งขันที่คุณรู้สึกว่าเป็นการแข่งขันที่น่าสนใจที่สุด